ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผีขอทวงที่ สาม แมนยูได้เอริคเซนคืนทัพจัดแรชฟอร์ดลงกระซวกเอเวอร์ตัน เอริก เทน ฮากบอสใหญ่แมนยูไนเต็ดจะไร้กาเซมิโร่ที่โดนแบนนัดสุดท้าย แต่ข่าวดีเกมนี้มีชื่อคริสเตียนเอริคเซนหลังหายเจ็บไปนาน แนวรุกความหวังล่าสกอร์ไว้กับมาคัสแรชฟอร์ดในเกมรับมือเอเวอร์ตันที่ไม่แพ้ในลีกมาสี่นัดติด เกมนี้หากผีแดงคว้าชัยได้จะแซงนิวคาสเซิลรั้งอันดับสาม เกมนี้หากผีแดงคว้าชัยได้จะแซงนิวคาสเซิลรั้งอันดับสามก่อนทันที ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเย็นวันเสาร์ที่ แปด เมษายนนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สามสิบ แมนยูไนเต็ดปะทะเอเวอร์ตัน วันเสาร์ที่ แปด เมษายนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล หนึ่ง และ สอง แมนยูไนเต็ดของกุนซือเอริก เทน ฮากพาทีมเปิดบ้านเฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ดมา หนึ่งต่อศูนย์ ในนัดกลางสัปดาห์ หลังไม่ชนะในลีกมา สาม เกมติด ความพร้อมเกมนี้เทนฮากต้องรอประเมินอาการบาดเจ็บของลุคชอว์ แบ็กซ้ายตัวเก่งของทีมที่เดี้ยงมาจากเกมล่าสุด ซึ่งถ้าเจ้าตัวไม่พร้อมจะเป็นไทเรลมาเลเซียที่ลงทำหน้าที่แทน ในขณะที่กาซิมิโร่กองกลางคนสำคัญจะติดโทษแบนเป็นนัดสุดท้าย แต่ข่าวดีคือคริสเตียนเอริคเซนกลับมาลงซ้อมกับทีมได้แล้ว และมีลุ้นกลับมามีชื่อในเกมนี้ แต่ทางอเลฮันโด กานาโช ทอมฮีตัน และดอนนี่ ฟานเดเบกยังคงไม่พร้อมเหมือนเดิม ส่วนแกนหลักที่เหลืออย่างมาคัส แรชฟอร์ด บรูโน่ แฟร์นันเดส ลีซันโด มาร์ติเนส และดาบิด เดเคอายังพร้อมลงช่วยทีมตามเดิม การจัดทัพจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ให้ดาบิด เดเคอาเฝ้าเสา เกมรับมีอารอน วานบิสซากา ราเฟล วาราน ลีซันโด มาร์ติเนส และไทเรล มาเลเซีย คู่กลางให้มาเซล ซาบิเซอร์คุมเกมร่วมกับเฟร็ด โดยมีอันโตนี่ บรูโน่ แฟร์นันเดส และเจดอน ซานโช ยืนทำเกมรุกแดนบน ส่วนหน้าเป้าเป็นมาคัส แรชฟอร์ด ทางฝั่งฌอน ไดซ์กุนซือเอเวอร์ตันนำทีมเปิดบ้านเสมอสเปอร์มาในเกมล่าสุด หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้ ห้า เกมล่าสุดเสมอไป สาม ชนะ หนึ่ง และแพ้อีก หนึ่ง สภาพทีมเกมนี้ไดซ์จะหมดสิทธิ์ใช้งานอับดุลไลดูกูเร่ที่ติดโทษแบน สาม นัดหลังได้รับใบแดงมาจากเกมกับไก่เดือทอง ขณะที่โดมินิก คาเวิร์ตเลวินยังคงต้องฟื้นฟูสภาพความฟิตต่อไป รวมไปถึงแอนดอส ทาวเซนที่น่าจะยังต้องใช้เวลา สองถึงสาม สัปดาห์ในการกลับมาช่วยทีม ส่วนแกนหลักคนที่เหลืออย่างดไวท์แม็กนีล จอร์แดนพิกฟอร์ด อามาดูโอนาน่า และเดมาไรเกรย์ยังพร้อมลงบู๊ช่วยทีมเหมือนเดิม การจัดทัพจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ด สามเซนเตอร์ใช้ไมเคิลคีน เจมส์ทาคอฟสกี้ และเบนกอดฟี่ วิงแบ็กขวาซ้ายใช้เชมุสโคแมนกับวีตาลีมิโคเลนโก แดนกลางให้อิดิซากานาเกคุมเกมร่วมกับอามาดูโอนาน่า โดยมีอเล็กซ์อิโวบี้ยืนทำเกมรุกร่วมกับดไวท์แม็กนีล ทำเกมรุกด้านบนสนับสนุนหน้าเป้าอย่างเดมไรเกร รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม แมนยูไนเต็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง ดาบิด เดเคอา ดิโก้ ดาโล ราฟาเอล วาราน ลิซานโด มาร์ติเนส ไทเรล มาลาเซีย มาเซล ซาบิเซอร์ เฟร็ด อันโตนี บรูโน่ แฟร์นันเดส เจดอน ซานโช มาคัส แรชฟอร์ด เอเวอร์ตัน สาม สี่ สอง หนึ่ง จอร์แดน พิกฟอร์ด ไมเคิล คีน เจมส์ ทาคอฟสกี้ เบน กอดฟรี เชมุส โคแมน อิดิซ่า กานาเก อามาดู โอนาน่า วิตาลี มีโคเลนโก อเล็กซ์ อิโวบี ดไวท์ แม็กนีล เดมาไลเกร ผู้ตัดสินไมเคิล โอลิเวอร์ เอริคเซนกลับมาแล้ว อย่าประมาททีมหนีตาย ห้าประเด็นก่อนเกมแมนยูฟัดเอเวอร์ตัน เอริก เทน ฮาก นายใหญ่ชาวดัตช์เตรียมเดินหน้านำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บชัยชนะให้ได้ต่อเนื่อง โดยแมตช์ต่อไปพวกเขาต้องรับมือเอเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันเสาร์ที่ แปด เมษายนนี้ โดยข่าวดีก็คงหนีไม่พ้นการที่คริสเตียน เอริคเซนหายเจ็บมีชื่อได้ลงสนามเกมแรกในรอบกว่า สอง เดือน ส่วนข่าวร้ายก็คือลุคชอหมดสิทธิ์ลงเล่น อย่างไรก็ตามในช่วงเวลานี้ขุนพลผีแดงกำลังฮึกเหิมสุดๆ แต่กระนั้นก็อย่าประมาททีมหนีตายอย่างทอฟฟี่สีน้ำเงิน เพราะพวกเขาพร้อมสู้แบบถวายหัวเพื่อคว้าคะแนนกลับบ้านให้ได้ หนึ่ง เอริคเซนคืนทัพ ข่าวดีสำหรับแมนยูไนเต็ดก็คือการที่พวกเขาจะได้คริสเตียน เอริคเซนมาช่วยปั้นเกมแดนกลาง รับบรูโน่ แฟร์นันเดส หลังนักเตะไม่ได้ลงสนามนานกว่า สอง เดือน เนื่องจากได้รับบาดเจ็บหนักในเกมชนะเรดดิ้งศึก เอฟ เอ คัพเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา งานนี้เอริก เทน ฮากแฮปปี้สุดๆ เพราะผีแดงขาดตัวสร้างสรรค์เกมแดนกลาง เพราะเฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเน่ไม่สามารถสร้างผลงานดีมีคุณภาพได้เหมือนกับแข้งชาวเดนมาร์ก ขณะที่แฟร์นันเดสก็ดูเหมือนจะเน้นไปที่การเล่นตำแหน่งเพลย์เมเกอร์ เวลาต้องลงมายืนต่ำก็เป็นการลดประสิทธิภาพของเขา ฉะนั้นเมื่อเอริคเซนคืนสนาม สาวกเรดอาร์มี่คงจะได้เห็นการเปิดบอลสวยๆบริเวณแดนกลางมากยิ่งขึ้น สอง ชอเดี้ยงซะแล้ว เมื่อมีข่าวดีก็ต้องมีข่าวร้าย เพราะเทนฮากหมดสิทธิ์ใช้งานลุคชอในเกมปะทะเอเวอร์ตัน หลังจากนักเตะมีปัญหาบาดเจ็บระหว่างเกมที่เฉือนเบรนท์ฟอร์ดเมื่อกลางสัปดาห์ แน่นอนว่าการไม่มีแบ็กซ้ายชาวอังกฤษลงเล่นทำให้ประสิทธิภาพในการทะลุทะลวงด้านริมเส้นฝั่งซ้ายลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะไทเรลมาเลเซียยังไม่สามารถทดแทนการเล่นของชอได้ แม้ในเรื่องเกมรับกับความมุ่งมั่นอาจจะมีเต็มเปี่ยม แต่การขึ้นเกมรุกที่ดุดันในแบบของชอเทียบกันไม่ได้เลย ฉะนั้นนี่คือจุดที่กุนซือชาวดัตช์ต้องขบคิดอย่างหนักในแมตช์นี้ สาม ทีมหนีตายสู้ถวายหัว แม้เกมนี้แมนยูไนเต็ดจะเหนือกว่าหลายขุม แถมยังได้เล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่พวกเขาก็อย่าประมาทอย่างเด็ดขาด เพราะเอเวอร์ตันตอนนี้เป็นพวกหลังพิงฝาหรือหมาจนตรอก ฉะนั้นสิ่งเดียวที่ฌอน ไดซ์จะสั่งลูกทีมก็คือการสู้แบบถวายหัว เพราะทุกเกมนับจากนี้ไปจนกระทั่งปิดซีซั่น ทอฟฟี่สีน้ำเงินต้องมีคะแนน ถ้าหากอยากอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีก ที่สำคัญทีมอย่างเอเวอร์ตันเวลาที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด พวกเขามักจะสร้างช็อตปาฏิหาริย์ให้เห็นอยู่ตลอด ยกตัวอย่างในเกมเสมอสเปอร์ บอกตามตรงไก่เดือทองควรจะได้สามคะแนน แต่มาเจอลูกยิงผีจับยัดในช่วงนาทีสุดท้ายของเกม ทุกอย่างก็กลับตาลปัตรชนิดที่แฟนบอลทีมต้องอึ้งมาแล้ว สี่ แรชฟอร์ดความหวังของทีม ในยามที่เกมรุกของแมนอยู่ตื้อๆ มาคัส แรชฟอร์ดสามารถช่วยให้ทีมคว้า สาม คะแนนสำคัญได้บ่อยๆ ฉะนั้นเขาคือตัวความหวังของผีแดงในทุกๆเกม และสำหรับแมตช์กับเอเวอร์ตันเชื่อว่าเทนฮากจะจับแรชชี่ยืนทำหน้าที่เป็นหน้าเป้า โดยให้เจดอนซานโชกับอันโตนี่ทำหน้าที่ป้อนบอล ให้เข้าจึกริมเส้นทั้งสองฝั่ง งานนี้บอกเลยว่าแรชฟอร์ดทำหน้าที่ในตำแหน่งหน้าเป้าได้ดีกว่าเวาเวกฮอสและมีประโยชน์มากกว่า อย่าลืมว่าความเร็วและการยิงที่เฉียบคมของหัวหอกชาวอังกฤษ น่าจะทำให้แนวรับทีมเยือนต้องระมัดระวัง จนไม่กล้าดันสูงเพื่อเล่นเกมรุกมากนัก ยิ่งไปกว่านั้นแรชฟอร์ดซัดไปแล้ว สิบเก้า ประตูในโรงละครแห่งความฝันฤดูกาลนี้มากกว่าเพื่อนร่วมทีม นับตั้งแต่ที่เวนรูนี่เคยทำได้เท่ากันในซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ห้า โอลด์แทฟฟอร์ดสนามหลอนทีมเยือน ปัจจุบันโอลด์แทฟฟอร์ดไม่ใช่รีสอร์ทแอนด์สปาเหมือนที่โดนล้อเลียนในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เพราะพวกเขาแข็งแกร่งมากๆกับการเล่นในบ้าน สถิติบ่งบอกให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการเล่นในโรงละครแห่งความฝันนั้น ผีแดงแพ้แค่เกมเดียวจาก ยี่สิบสาม แมตช์หลังสุดในพรีเมียร์ลีก ชนะ สิบห้า เสมอ เจ็ด ยังไม่หมดแค่นั้น พวกเขายังสามารถเก็บชัยชนะ สิบสาม เกมติดต่อกัน เมื่อเป็นฝ่ายยิงประตูขึ้นนำเวลาที่เล่นเกมลีกใน Theatre of Dreams ด้วย ฉะนั้นนี่คือจุดแข็งที่แมนเต็ดเหนือกว่าเอเวอร์ตัน ยิ่งไปกว่านั้นเรดเดวิลมีแรงกระตุ้นสำคัญที่จะเก็บ สาม คะแนน เพื่อรักษาอันดับท็อปโฟร์เอาไว้ให้เหนียวแน่น เพราะหากพลาดนั่นหมายถึงอันดับที่อาจเปลี่ยนไปได้ทันที ชอหมดสิทธิ์ เทนฮากเผยข่าวดีเอริคเซนพร้อมบูเอเวอร์ตัน เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมคนเก่งแมนเต็ดยืนยันคริสเตียนเอริคเซนกองกลางเชิงสูงมีชื่ออยู่ในทีมชุดที่จะพบกับเอเวอร์ตันในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดวันเสาร์ที่ แปด เมษายนนี้ ส่วนลุคชอแบ็กซ้ายคนสำคัญไม่สามารถลงเล่นได้ เทนฮากเผยข่าวดีว่าเอริคเซนพร้อมลงสนามในเกมพบกับทีมของกุนซือฌอน ไดซ์ข่าวดีก็คือเอริคเซนกลับมาซ้อมได้แล้ว และเขาจะได้กลับมาอยู่ในทีมสำหรับเกมวันพรุ่งนี้ผมโกรธที่เขาโดนเสียบสกัดน่าเกลียดแบบนั้น สิ่งแรกเรากลัวว่าจะเสียเขาไปตลอดทั้งซีซั่น แต่เขาทำงานได้ดีเยี่ยม และทีมแพทย์ก็ทำงานได้อย่างสุดยอด เขาหวนกลับมาสู่ทีมได้แล้ว และจะได้ลงเล่นในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล ดังนั้นเราพอใจมากๆกับเรื่องนี้ มันเป็นการเสียบที่แย่สุดๆ และเป็นอาการบาดเจ็บที่เลวร้าย สำหรับตอนนี้เรามีความสุขมากๆ ที่เขากลับมาได้แล้ว อย่างไรก็ตามแมนยูต้องเจอกับข่าวร้ายเนื่องจากทีมหมดสิทธิ์ใช้งานชอที่มีปัญหาบาดเจ็บระหว่างเกมผีแดงเฉือนเบรนท์ฟอร์ดช่วงกลางสัปดาห์นี้ ลุคชอไม่สามารถลงเล่นในเกมวันพรุ่งนี้ และเราต้องรอความคืบหน้าว่าอาการจะเป็นยังไงในช่วงหลายๆสัปดาห์ต่อจากนี้ แต่คนอื่นก็ยิงเป็น เทนฮากรับผีพึ่งประตูจากแรชฟอร์ดมากไป เอริก เทน ฮาก นายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าพวกเขาพึ่งพาประตูจากมาคัส แรชฟอร์ดมากเกินไป แต่ยืนยันว่านักเตะคนอื่นก็สามารถทำประตูได้เช่นกัน แข่งวัย ยี่สิบห้า กำลังอยู่ในซีซั่นที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในเส้นทางอาชีพ โดยเขาทำประตูให้ปีศาจแดงไปแล้ว ยี่สิบแปด ลูกในทุกรายการ ล่าสุดแรชฟอร์ดเพิ่งยิงใส่เบรนท์ฟอร์ดซึ่งช่วยให้ยูไนเต็ดคว้าชัยด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ และกลับไปอยู่ในท็อปโฟร์ได้สำเร็จ เมื่อถูกถามว่าพวกเขาพึ่งการยิงประตูของแรชฟอร์ดมากเกินไปหรือไม่ เทนฮากตอบว่าใช่นั่นคือความจริง แต่นักเตะคนอื่นๆก็สามารถทำประตูได้เหมือนกัน เขากล่าวตามรายงานของฟุตบอลเดลี่ บรูโน่ แฟร์นันเดสก็สามารถทำประตูได้ อันโตนี โดสซานโตสยิงไปแล้วหลายลูก เจดอน ซานโชก็สามารถทำประตูได้ มาเซล ซาบิเซอร์ก็สามารถทำได้เหมือนกัน เราจึงมีนักเตะหลายคนในทีมที่สามารถทำประตูและได้ยิงไปแล้ว สิ่งที่คุณต้องการคืออยากจะมีนักเตะสักสองคนในทีมที่ยิงได้มากกว่า สิบสองถึงสิบห้า ประตูต่อซีซั่น สื่อประโคมแม็กโทแจ้งผีขอย้ายถ้าโอกาสเล่นจำกัด รายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์อ้างว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่ได้แจ้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วว่าต้องการย้ายทีมซัมเมอร์นี้ ถ้าโอกาสลงสนามอย่างน้อยนิดไม่มีเปลี่ยนแปลงเหมือนในตอนนี้ สองตัวเลือกแรกในแผงมิดฟิลด์ของเอริก เทน ฮากคือกาเซมิโร่และคริสเตียน เอริคเซนโดยมีเฟร็ดและมาเซล ซาบิเซอร์เป็นตัวสอดแทรก ส่งผลกระทบเต็มๆต่อโอกาสลงเล่นของแม็กโทมิเน่ในซีซั่นนี้ โดยสตาร์ทีมชาติสกอตแลนด์เพิ่งจะมีโอกาสเล่นเป็นตัวจริงแค่ เก้า นัดในพรีเมียร์ลีกและเล่นไปแค่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นาทีในยูโรปาลีก สัญญาของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปียังเหลืออยู่อีก สอง ปี มีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก สิบสอง เดือน แต่เป็นที่คาดการณ์ว่าเทนฮากมีแผนเสริมทัพอีกซัมเมอร์นี้ หลังมีข่าวกับซาบิเซอร์ จูดเบลลิงแฮม และเจมส์วอร์ดพราว ทำให้อนาคตของแม็กโทมิเน่ไม่แน่นอน แม็กโทมิเน่รู้สึกถึงภัยคุกคามจากการมาของมิดฟิลด์ตัวใหม่ และพิจารณาว่าตนเองอยู่ในช่วงที่ต้องลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแล้ว เทนฮากยังพิจารณาแม็กโทมิเน่อยู่ในแผนการทำทีม แต่ด้วยสัญญาที่จะหมดในปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีโอกาสที่สโมสรจะยอมปล่อยตัวออกไป ซึ่งก่อนหน้านี้แม็กโทมิเน่เคยมีข่าวกับเวสต์แฮมและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาแล้ว ทั้งนี้แม็กโทมิเน่เป็นเด็กปั้นสโมสรอยู่กับยูไนเต็ดมา ยี่สิบเอ็ด ปี ตั้งแต่ปี สองพันสอง ปัจจุบันลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ไปแล้ว สองร้อยสี่ นัด ทำได้ สิบแปด ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ในทุกรายการ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ